สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ป้าพินพามาดูก๋านทดลองปุ๋ยนะเจ้า นี่นะเจ้า ก๋านทดลองปุ๋ยแต่ละก๋องเจ้า บ่ว่าจะผสมอะหยังเนาะ อาจ๋ารย์สมศักดิ์ กีรัตน์ นักวิทยาศาสตร์ทางด้านปุ๋ย วิชาก๋านทางด้านปุ๋ยโดยเฉพาะนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ตี้นี่มันก็มีนักวิชาก๋านทางด้านทำปุ๋ย ทำดินเฉพาะนะเจ้า เหมือนกับหมอชำนาญก๋านด้านโรคทั่วไป โรคนั้นโรคนี้แหละเจ้า ตี้นี่ก็จะเป๋นก๋านทางด้านชำนาญก๋านทางด้านปุ๋ยนะเจ้า เป๋นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านปุ๋ยโดยเฉพาะเลยเจ้าปี้น้อง นี่นะเจ้า เป๋นสูตร เป๋นสูตรตี้เปิ้นทดลองนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นเปียกเชอรี่ ขี้วัว จุลินทรีย์ย่อยสลายนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง แต่ทีเนี้ย เนี่ยเจ้า ก๋านทดลองมาได้ประมาณตั้งแต่ นี่เจ้า ประมาณเดือนป๋ายแล้วเนาะ นี่ก็จะเป๋นปุ๋ยแล้วเจ้า ใก้จะเป๋นปุ๋ยแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะมาวัดค่านี่เจ้า จะหน้าต๋าจะขนาดนี้นะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง เจ้า ตี้เหลือก็ทั้งหมดเลยเจ้า ตี้เหลือป้อก็จะทำเป๋นก๋องเป๋นก๋องนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ป้าพินก็จะไปเนาะ อันนี้ก็เปียกกาแฟสด EP 2 เจ้า นี่เป๋นก๋านทดลองนะเจ้า อาจ๋ารย์เปิ้นบอกว่าจะเป๋นปุ๋ยแล้วนะเจ้า เป๋นสูตร เป๋นสูตรนะเจ้า นี่ก็อีกสูตรนึ่งนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ก็อีกหลายสูตรเนาะ ป้าพินก็คงจะถ่ายหื้อบ่ทั่วเนาะ มันต้องหลายคลิปเจ้า เพราะว่านี่มันก็จะยาวไปแล้วเนาะ นี่เจ้า เป๋นก๋อง เป๋นก๋อง เดี๋ยว EP หน้าป้าพินจะถ่ายหื้อทอดหื้อดูเหมือนกั๋นนะเจ้า ก๋านทดลองปุ๋ยของอาจ๋ารย์สมศักดิ์ จิรัตน์นะเจ้า อันนี้กะลากาแฟ ขี้วัว มีไส้เดือนตวยเจ้า ก็จะประมาณนี้เจ้า จบด้วยคลิปนี้นะเจ้า หวัดดีเจ้า บ๊ายบาย